อ่ะนะครับ ก่อนอื่นที่จะเริ่มเขียนรูปตัดรูปนี้นะครับ เราก็ต้องรู้เรื่องของอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าระยะต่างๆของเราเนี่ย มันมาจากไหนนะครับ ในระดับความสูงเรามันมาจากไหนนะครับ ระยะของขนาดของฐานรากนะ ขนาดของคานนะครับ คานตัวนี้นะ ขนาดของ พื้นนะครับ พื้นวิธีการเขียนมันจะเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> อ่าแล้วก็จะมีระดับความสูงของตั้งแต่พื้นถึงถึงฝ้านะครับ เป็นอย่างไร ระดับของโครงทรัสนะครับ โครงทรัสตัวนี้มันมีขนาดระยะที่เท่าไหร่นะครับ เราต้องรู้ให้ครอบคลุมก่อน ส่วนเรื่องของบันไดนะครับ เดี๋ยวจะสอนแยกไว้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้คร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนรูปตัดกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ ก็จะมีคำถามอีกว่านะครับ ระยะต่างๆ A B C D E นี้มาจากไหนนะครับ ระยะความสูงนี้มาจากไหน ให้เราครับไปดูที่แปลนครับ แปลนที่เราเขียนนะครับ ในแปลนที่เราเขียนเนี่ยจะมีระยะ ต่างๆบอกอยู่แล้วนะครับ ที่เราเขียนไปตั้งแต่แรก A B C D E F G นะครับ มีระยะต่างๆเขียนบอกไว้แล้ว แล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปตัดนะครับ รูปตัด B นะครับ ที่เราเขียนไว้แล้วเหมือนกันนะครับ เราก็จะมาดูว่ารูปตัด B เนี่ยมันตัดผ่านอะไรบ้างนะครับ ตัดผ่านอะไรบ้าง เราก็จะตัดผ่านตามนั้น ระยะ A B C D E F G นะครับ อ่า นะครับ เป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่า <coughs> ในการที่มันมีสัญลักษณ์รูปตัดเนี่ย แล้วเส้นตัดเนี่ยมันผ่านไปเนี่ย มันมีระบบโครงสร้างอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ มันจะมีแค่แนวเสาที่หนึ่งและแนวเสาที่สอง เมื่อมีเสาด้านบนที่แนวเสาที่หนึ่งและแนวเสาที่สองอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ เส้นตัดที่ตัดผ่านบนล่างเป็นเสา สิ่งที่ตัดผ่านก็จะเห็น คานผนังครับ ถ้าตัดผ่านตรง แนวของ หน้าต่างก็จะต้องมีระยะความสูงของหน้าต่างหรือความหนาของหน้าต่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ณที่นี้นะครับมันตัดผ่าน ผนังนะครับตัดผ่านผนัง เราก็เลย จะต้องเขียน ให้เห็นรูปตัดของผนังด้วยนะครับ แต่ถ้าส่วนตรงนี้ให้เห็นเป็นรูปตัดของประตูสามนะครับ ประตูสาม ส่วนตรงไหนที่มันตัดผ่านผนังก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องเขียนอย่างไรนะครับ ในชั้นที่หนึ่ง ในชั้นที่สองนะครับ เพราะมันเป็นอาคารหลังเดียวกันเนาะ เราก็ต้องดูนะครับ อ่านสัญลักษณ์ต่างๆ อ่ะทีนี้ระดับความสูงตรงนี้เราจะรู้ได้อย่างไร ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ระดับความสูงต่างๆตรงนี้เราจะรู้ได้อย่างไร ใน พี ดี เอฟ มันจะเห็นนะครับว่าตัวอักษรนี้มันแสดงชัดเจนขึ้นมานะครับ เขียนเป็นระดับต่างๆเนาะ ทีนี้ระดับต่างๆนี้เราต้องรู้ก่อนว่า ตรงนี้สูงขึ้นไปเนี่ย เมตรสิบ โอเค ตรงนี้สูงขึ้นไปจากชั้นที่หนึ่งเนี่ยขึ้นไปสามเมตรสิบห้า <coughs> รวมทั้งหมดสี่เมตรยี่สิบห้าตรงนี้ นะ มันคือรวมตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปจนถึงสี่เมตรยี่สิบห้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราต้องรู้ก่อนนะ เราต้องอ่านระดับตรงนี้ให้เป็นด้วยนะครับ อ่ะพอสูงสูงขึ้นไปก็จะเป็นระดับที่คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ตรงนี้ไว้นะ ตรงนี้ไว้นะครับ ใครจะแคปจอก็แคปจอดูได้ก่อนเลยนะครับ เอ่อพอเรารู้แล้วว่าระดับความสูงขึ้นมามันเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้เราจะดูยังไงในแปลนครับ สมมุติถ้าเรายังไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อน เรายังไม่เคยเขียนตัวนี้เลยนะครับ ให้เรามาดูที่แปลนนะครับ ที่แปลนนะ ในแต่ละห้องเนี่ย หรือในแต่ละพื้นที่เนี่ย มันจะเขียนไว้ว่า เห็นไหม บวก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ห้องนี้บวก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ พื้นตรงนี้บวกจุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บวก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นพื้นอะไรมีฝ้าไหมนะครับ ก็จะบอกอย่างนี้ไว้นะครับ ส่วนใหญ่เราต้องเขียนบอกให้ชัดเจนนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่า เฮ้ย พื้นชั้นหนึ่งเนี่ย มันสูงขึ้นมาจากพื้น ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้เท่าใด นะครับ นี่คือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะ นี่คือความสูงที่เราจะเขียนกันนะตอนนี้นะครับ พอเป็นชั้นสอง เราก็มาดูนะครับ อ่า ชั้นสองกลายเป็น บวก สี่จุดสองห้า บวก สี่จุดสองห้า นะครับ เราก็มา ดูระดับอีกทีนึงครับ สี่จุดสองห้า เห็นไหมครับ ไม่ได้เริ่มจากตรงนี้นะ แต่มาเริ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะครับ สี่จุดสองห้า เวลาเรา copy นะครับ ให้เราเราระมัดระวังเรื่องของระดับความสูงตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียหรือ guideline ให้เราได้เขียนต่อได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มเขียนกันแล้วนะครับ ให้เรา copy นะ ตัวนี้ครับ หรือ mirror ก็ได้ mirror ตีกลับมานะครับ ให้ A B C D E F G มันอยู่อย่างนี้นะครับ จากข้างล่างเนี้ย copy ขึ้นไปนะครับ ส่วนระดับความสูงให้เราอิงจาก แบบที่มีให้นะครับ หรือดูจากแบบแปลนนะครับที่มีให้ เราก็มาเขียนอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะ นะที่เนี้ยเราควรจะใช้เป็น layer เส้นล่างนะ เพื่อไม่ให้เส้นสีมันฉูดฉาดอย่างนี้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเทานะครับ layer เส้นล่างนะครับ อาจจะเปลี่ยนให้เป็น layer เส้นล่างนะ เวลาเราเขียนเองก็จะได้ไม่สับสนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนเนาะ เพื่อให้คุณเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้เราก็ตีเส้นล่างต่างๆเหล่านี้ไปก่อนครับ นะครับนะวางไปเลยนะครับ ตามแนว คุณก็ copy ออกมาทีละห้าห้าห้านะครับ ตามแนวเส้นที่เราทำจากแปลนแล้วมันจะได้ง่ายนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการมานั่งตีเส้นทีละห้าห้าห้าอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราทำตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่ออ่ะเสร็จแล้วทำไงต่อ เราก็มาดูว่าอ่ะตัวอาคารเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนนะครับ ผมลองใช้คำสั่ง stretch ดูนะคำสั่ง stretch นะครับ ก็คือการแบบเลือกคลุมเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ เอาแค่ตำแหน่งที่เราจะยืดออกนะครับ เอาแค่ปลายเส้นหรือบริเวณที่เราจะยืดออก แล้วก็กดคำสั่ง stretch ตรงนี้นะครับคำสั่ง stretch นะ stretch นี่นะฮะ stretch โอเคนะเราก็มาจิ้มที่ว่างนะครับ เราอยากจะยืดออกไปเท่าไหร่เราก็ยืดนะครับ ถ้ากด เอฟ แปด ก็จะเข้าตามแกน แต่ถ้าไม่กด เอฟ แปด ก็จะเป็นอิสระแบบนี้นะฮะ ซึ่งเราต้องการให้เข้าตามแกนเราก็ยืดหดอย่างนี้ได้นะครับ นี่คือการเตรียมเส้นก่อนที่จะเริ่มการเขียนรูปตัดนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าคานกว้างยาวเท่าไหร่ อ่า เรามาดูกันก่อนครับ ในแบบขยายที่ให้ไปนะครับ คานเขาใช้ขนาด ห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า นะครับ ความลึก ห้าสิบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ความกว้างของหน้าตัดคานก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ทั้งสองตัวเลย ทั้ง จี บี แล้วก็ จี บี หนึ่ง นะครับ เราก็จะใช้ขนาดตามเขาเนี่ยแหละนะครับ เราก็จะเขียนเส้นกรอบตรงนี้นะครับ เอาไว้ Copy ไปใช้ได้เลยครับ Copy ไปใช้ได้เลยนะครับ Copy ไปใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ให้เราดูแบบตามไปด้วยว่าเขาวางตำแหน่งของคานเนี่ยอย่างไรนะครับ เขาวางตำแหน่งของคานอย่างไร ดูจากสัญลักษณ์ที่บอกว่าริมถึงริม ริมถึงกลางนะครับ ให้เราดูให้ชัดเจนนะครับ ดูระยะดีๆนะนะครับ ดูระยะดีๆ ทีนี้เราก็จะไปวางนะครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรกมันเป็นริมนะครับ สัญลักษณ์บอกว่าริม เราก็ต้องเอาคานเนี่ยไปวางตำแหน่งริมครับ จากแบบนี้นะครับ คานเนี่ยวางอยู่เสมอกับพื้นอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ที่ระดับบวก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะ เราก็จะเอาคานไปวางนะครับ ผม copy มาแล้ว อ่ะ ผม copy มาแล้ว ชิ้นแรกครับ ชิ้นแรก อ่ะ คานอาจจะเปลี่ยนไปใช้สีแดงก็ได้นะครับ เป็น layer สีแดงนะครับ แต่ณที่นี้ผมใช้สีเขียวเพื่อให้มันดูตัดกันก่อนนะ นะครับ คานนะครับวาง อันนี้วางไม่ได้เกิดทำไงครับ ให้เรานะครับ เอาเมาส์ไปวางก่อน Copy นะครับ เอ้ย move move นะครับ move เอาเมาส์ไปวางในตำแหน่งที่มันเป็นจุดตัดนะครับ หรือกึ่งกลางของเส้นนะครับ เคลื่อนเฉยๆ แล้วก็ลูดมันลงมานะครับ พอมันถึงตำแหน่งปุ๊บมันจะดูดให้เราเองอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคานที่หนึ่ง นะครับ Copy มาคานที่สองครับ คานที่สองเป็นอะไรครับ สัญลักษณ์ กลางนะครับ กลาง อ่า โอเค แสดงว่าเราต้องจับที่ตรงกลางของคานนะ จับที่ตรงกลางของคานอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็วาง เอาวางไม่ได้อีกแล้วนะครับ วางไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เอาเมาส์ไป แปะไว้ตรงนี้ก่อน อ่า แล้วก็เลื่อนเมาส์ ค่อยๆเลื่อนเมาส์ลงมาครับ ให้มันโดนที่จุดตัด มันก็จะ นะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมา อย่างนี้ก็ได้ครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ตรงกลาง อ่ะ อย่างนี้ครับ แต่มีวิธีหนึ่ง คุณก็เลือกคานใช่ไหม แล้วคุณก็ move นะครับ move คุณก็กดที่ตรงนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ กดตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ นะ เห็นไหม อิสระก็จริง แต่ เราก็จะมาวางที่ตำแหน่งตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะไปกลางเหมือนกัน อ่ะ เมื่อกี้ผมใช้ move เนาะ copy ครับ หรือคุณอาจจะ copy อย่างนี้ก็ได้ครับ copy ยังไงก็ได้ให้คานมันอยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยไป เนี่ย ผมก็ copy ไปเรื่อยๆครับ ไป นะครับ พอจนถึงอันสุดท้ายนะครับ ผมก็ไม่สนแล้ว ผมก็วางไปก่อนนะ แล้วค่อยมาขยับ เพราะสัญลักษณ์ตัวนี้บอกว่ามันคือริมครับ ต้องเป็นริมนอกนะ ครับ ริมด้านขวานะครับ คุณก็ move เข้ามา แล้วก็มาวาง ให้มันอยู่ชิดริมอย่างนี้ฮะ อ่า ทีนี้ครับ ได้อย่างนี้ครับ วางคานก่อนนะ วางคานก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของฐานรากอะไรต่างๆก็แล้วแต่ผมให้ข้อมูลไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้นะครับ ผมให้ข้อมูลไว้หมดแล้ว นะ คุณก็เอามาชนต่อกันนะครับ ในระดับความสูง ต่างๆ คุณก็ลองเขียนขึ้นมาก่อนแล้วก็ Copy ไปใช้นะครับ เขียนอันเดียว แล้วก็ Copy ไปใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยๆทำไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูแล้วกัน ตามแบบเนาะ ผมก็ลองเขียนขึ้นมาก่อนครับ ผมไม่รู้หรอกว่ามันยาวเท่าไหร่ เขียนมาก่อน อ่ะ เอ่อ ตัวนี้อ่ะ ผมลองให้มันที่ขนาดเท่ากันนะครับ ลงมา ยี่สิบ ครับ พิมพ์ ศูนย์จุดสองศูนย์ อย่าลืมเปลี่ยนสี layer นะ ตรงนี้ครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้จะเขียนให้ได้องศาก็คือ สี่สิบห้า องศานะครับ ผมก็กดปุ่มเครื่องหมาย tab ที่คีย์บอร์ดครับ T A B ซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ปุ่มที่สักสี่จากล่างขึ้นไปนะครับ แล้วแต่คีย์บอร์ดของใครของมันนะ พอกด tab ปุ๊บ เห็นไหม มันจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของการใส่เลข ตอนแรกจะเป็นเลขของความยาว ขนาดความกว้างความยาวนะครับ แต่พอกด tab ปุ๊บ มันจะขึ้นไปที่ tab ในช่องขององศาครับ ก็พิมพ์ สี่สิบห้า ครับ แล้วกด tab กลับมาอีกทีนึง เส้นมันจะตีกลับไปฝั่งนี้ แสดงว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันไปทางซ้ายต้องเปลี่ยนองศาให้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ มันจะวิ่งไปอย่างนี้ แต่มันคือ สี่สิบห้า องศานั่นแหละนะครับ สี่สิบห้า องศานั่นแหละ อ่ะคุณขีดให้มันเกินไปก่อน ขีดให้มันเกินไปก่อนครับ อ่า ไม่ต้องสนใจ ทีนี้ให้คุณมาเขียนอีกเส้นหนึ่งครับ ทับลงไปตรงนี้ก่อน แล้วค่อย move มันลงมา ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ความหนาของพื้นคือ สิบ เซนครับ แล้วเราทำไงต่อ ค่อยใช้คำสั่งตัดเส้นครับ คำสั่งตัดเส้นหรือไปเลือกที่จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาชนกันอย่างนี้ก็ได้ครับ ชนกันอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วอย่าลืมเปลี่ยนสี layer ด้วยนะครับ แต่ถ้าทำอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นคนละชิ้นนะ เป็นคนละชิ้นนะครับ แต่ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถใช้เขียนได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเขียนเป็นคนละชิ้นไปหมดแล้วเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยชิ้นหนึ่ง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 อย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นคนละชิ้นอย่างนี้นะ ผมแนะนำว่าให้คุณรวบครับ รวบมันให้เป็นทั้งหมดอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า join J O I N แล้วก็กด enter ครับ มันจะรวบให้เส้นเป็นเหมือน polyline ครับ มันจะกลายเป็นเส้น polyline อ่า อย่างนี้นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้มันเป็นคนละเส้นอ่านะครับ เป็นคนละคนละเส้นอย่างนี้อยู่ ผมก็จะรวบมันทั้งหมด จะรวบสีน้ำเงินหรือสีเขียวก็ได้นะ ถ้าสีเขียวก็รวบแค่ครึ่งเดียวกันนี้ก็ได้ แต่น้ำเงินต้องรวบหมดนะครับ เพราะน้ำเงินรวบแค่นี้ไม่ติดนะครับ อ่ารวบครับ แล้วพิมพ์ J O I N นะครับ แล้วก็ enter มันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เส้นความหนาตรงนี้เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ที่ใช้คำสั่ง offset ครับ ก็คือไอเนี่ยนะ ปุ่มนี้นะครับ อันนี้นะ ของบางคนอาจจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ อาจจะเป็นแท่งเดียวก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือคำสั่ง offset ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า คล้ายๆกับผนังครับที่เราทำ มันจะเข้ามาประมาณนี้ ถ้าอันนี้มันจะหนาไปนะครับ เราก็ใช้เส้นระยะประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะเท่าเขาก็ครับ ก็แล้วแต่ก็ลองเลือกใช้ดู สี layer ต่างๆนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นรูปเส้นตัดอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะลองใช้สีแดงนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียวในการผสมในการใช้ก็ได้นะครับ <coughs> โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ อ่ะ เราอยากจะได้สองหัวใช่ไหม เราก็ mirror ใช้ครับ ใช้คำสั่ง mirror ครับ mirror mirror ตรงนี้เลย ให้มันชนกัน อ่ะ ขออีกที เอาใหม่นะฮะ คำสั่ง mirror ครับ mirror มาจิ้มตรงนี้นะครับ ตัดไป คลิกข้างบนหนึ่งที กด yes หรือ no no นะครับ ถ้า yes ด้านขวาจะหายไปนะครับ โอเค ทีนี้มันเป็นคนละชิ้นนะ มันเป็นคนละชิ้นอย่างนี้นะ เราจะทำให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ก็คือเลือกมันทั้งหมดนะครับ เลือกมันทั้งหมดทั้งสองอันเลย แล้วก็กดพิมพ์คำว่า J O I N มันจะรวมชิ้นกัน แบบนี้นะฮะ ถ้าใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยค่อยๆทำไป ทดลองทำไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวก็ทำได้ ทีนี้ อ่ะ เราจะยกตัวนี้ไปใส่ครับ แล้วก็ copy ไปครับ copy นะ ใส่ตรงนี้ฮะ เอาวางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน วางตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ เราก็เอามันไปชนกัน move ครับ move move มันไปชนกันครับ ปั๊บ อ่า ชนกันไว้อย่างนี้ เอ้า พื้นมันยังไม่ถึงตรงนี้นะครับ ตามแบบคือ มันต้องวิ่งมาชน ใช่ไหม มันวิ่งมาชนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องยืดมัน อ่ะ ทีนี้ยืดโดยวิธีการใด ใช้คำสั่ง stretch นะครับ ทำเขียวแบบนี้ครึ่งหนึ่งครับ แค่นี้แค่ตรงปลายตรงนี้นะ แล้วก็ stretch ครับ stretch นะครับ จิ้มตรงปลายนี้นะครับ ยืดเห็นไหมยืดอ่ะ ยืดได้ ยืดได้ มาแปะตรงนี้ อ่า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เส้นของเรามันกลายเป็น อ่า layer grid ใช้ไม่ได้นะฮะ เราต้องไปใช้ layer ของอะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกไว้นะครับ เป็นพื้นเป็นอะไรก็ได้ เดี๋ยวสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนก่อน อ่ะ เป็นสีแดงนี้ก็ได้ครับ ยืดมันครับ ให้มาชนตรงนี้ อ่า ทีนี้ Copy ได้ไหม ลองดู Copy ครับ Copy ไปไว้ ช่วงถัดไป อ่า แต่อันนี้ไม่ถึงครับ ทำไง ก็เลือกอย่างนี้ครับ เลือกแค่ตรงนี้ แล้วก็คำสั่ง stretch ยืดครับ ชนอย่างนี้ แค่นี้ก็จะได้พื้นแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของฐานรากก็คุณก็ค่อยๆเอามาวางกันต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันต่อนะครับ ในตัวอย่างเส้นผนังนะครับ ลองดูดีๆนะ เส้น เอ่อ เส้นลายผนังก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ นะครับ ผนังก็คล้ายๆกับผนังของในแปลนนั่นแหละนะครับ ระยะความสูงของฝ้านะครับ ก็จะอยู่พอดีกับท้องคานเลยนะครับ อยู่พอดีกับท้องคานนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับ เราน่าจะเขียนได้ ลองทดลองเขียนดูนะครับ ความสูงของหน้าต่างนะครับ ก็คือจาก จากแบบขยายหน้าต่างเลย ประตูหน้าต่างนะครับ เราก็มาดูว่ามันสูงเท่าไหร่ แล้วก็มาลองเขียนจากพื้นเนี่ยนะครับ พื้นเนี่ยนะครับ ลองดู สูงเจ็ดสิบนะครับ ตรงนี้สูงเท่าไหร่ครับ จากใต้วงกบจนถึงวงกบตรงนี้ เมตรยี่สิบ อ่ะ ไปดูกันครับว่าจริงไหม เจ็ดสิบ ร้อยยี่สิบ นะครับ หน้าต่างหนึ่ง อ่า ทีนี้ปัญหาเกิดแล้วเห็นไหม เป็น เก้าสิบ ครับ กับ ร้อยยี่สิบ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าใครผิดอ่ะทีนี้ อ่า มาดูกันครับ แสดงว่าในแบบนี้ผิด ถูกต้องไหม ในแบบนี้ผิดนะครับ ทีนี้เราก็ใช้วิจารณญาณดูว่าเราจะทำอย่างไร ถ้าขึ้นไปอีก ยี่สิบ เซน ตรงนี้ก็จะขึ้นไปถึงตรงนี้ ลองเทียบดูนะครับ ว่าอะไรควรจะเป็นมากกว่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้เราลองดูครับ ไม่เป็นไร แก้ไขได้นะ เรื่องง่ายๆแค่นี้นะครับ ผนังตรงนี้เป็นผนัง Metal Sheet นะ เป็นผนัง Metal Sheet นะครับ ระยะต่างๆของการติดลอน บานเกล็ดอลูมิเนียมนะครับ ระยะต่างๆเหล่านี้ให้ไว้หมดแล้ว เดี๋ยวลองไปเขียนดูแล้วกันนะครับ ให้ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่นั่นก็แคปจอไปดูก่อนก็ได้นะ แต่ผมจะให้ไฟล์ภาพไปด้วยแล้วกันนะ ส่วนระยะของทัศน์ อ่า ทีนี้อันนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ระยะความสูง เจ็ดเมตรสี่สิบ ระยะความสูงของทรัสนะครับ เนี่ย ทีนี้ดูตรงนี้ก่อนนะ การวางทรัสทั้งสองตำแหน่งทั้งบนตรงที่เป็นลักษณะคล้ายๆอกไก่กับประเส มันใช้ทัศตัวเดียวกันนะครับ มันใช้ทัศตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูก่อนว่าทัดตัวนี้มันมีระยะการใส่ทัดสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับที่เท่าไหร่อ่ะเราไปดูกันที่ตรงนี้ครับ แบบขยายทัดตัวนี้ครับทัด บี ซี นะ มันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับเราต้อง เข้าใจก่อนว่าเราต้องใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่ เขาบอกว่าทัดตัวที่หนึ่งครับทัดตัวที่หนึ่งคือตัวยาวนะครับตัวยาวทั้งหมดตรงนี้นะ เขาใช้ทัด ขนาดเหล็กเหล็กท่อกลมเนาะ เจ็ดสิบหกจุดสาม คูณ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร สองจุดศูนย์ คือความหนา เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบหกจุดสาม ก็คือ เจ็ดเซนหกมิล ก็คือศูนย์เวลาเราพิมพ์เราก็จะพิมพ์ ผมยกขึ้นไปพิมพ์ให้ดู นะครับเวลาใส่ตัวเลขนะ ศูนย์จุดศูนย์ อันนี้ ถ้าตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเจ็ดเนี่ยคือจะกลายเป็นเจ็ดสิบเซนแต่ถ้าเป็นศูนย์ตัวที่สองจะกลายเป็นเจ็ดเซน นะครับถ้าเป็น ตัวที่สามจะกลายเป็นหกเอ้ยจะกลายเป็นมิลนะครับหกมิล ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดหก นะครับอ่ะลองดูได้ไหม เราก็ขีดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อน นะครับแล้วเราก็ copy มันลงมา หรือจะ offset ก็ได้นะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก ได้ไหมน่าจะผิดละทีเนี้ย นี่ไง เห็นไหมล่ะ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก แต่ความจริงแล้วเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก เนี่ยถูกต้องนะครับแต่ในแบบที่เขาให้มาเนี่ยวิศวกรได้เขียนมาเพื่อเป็นระยะคร่าวๆให้เราดูเฉยๆ นะครับเหล็กแป๊บนะเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดหก มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถนะที่จะเขียน ให้ถูกต้องเราควรที่ต้องเขียนให้มันถูกต้องนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม เองนะครับมันไม่ใช่นะครับ ระยะต่างๆเหล่านี้ต้องเขียนให้ถูกต้องอ่าไหนลองดูเหล็กสองสิ เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ผิดไหมผิดนะครับเพราะฉะนั้นเหล็กก็ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับเขียนเหล็กให้ถูกต้องจะดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ดหก นะเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เปลี่ยนสีก่อนนะคุณจะได้ไม่งงนะ อ่า อันนี้อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก ครับ เล็กลงมานิดนึงนะครับเหล็กสองจะเล็กเล็กกว่าเหล็กหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอ่ะตามนี้เลยนะเวลาคุณเขียนคุณก็ใส่ระยะตามนี้จริงๆนะ ก็ใช้คำสั่ง offset เอาจะง่ายกว่านะครับอ่ะยาวห้าเมตรคุณก็ทำไปเลยหนึ่งชุดนะครับห้าเมตรเวลาที่เรานำไปใส่ใน รูปตัดคุณก็จะทำคุณก็ทำได้ง่ายนะครับไปวางง่ายๆอย่างนี้ได้เลย นะครับ ระยะตามนี้เลยนะฮะระยะตามนี้เลย โอเค ทีนี้คุณน่าจะเขียนได้ บางส่วนนะครับส่วนบันไดเดี๋ยวจะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ แล้วเราเจอกันคลิปที่สองสำหรับการเขียนบันได